ก็จะมีคนมาออกกำลังกายนะคะ เช้าๆนะคะ กับดอกไม้สวยๆนะคะทุกคน ดอกไม้สวยๆช่อโตๆนะคะ เย็นๆค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะคะ อยู่กับดอกไม้สวยๆแล้วทำให้เรามีความสุขนะคะทุกคน เย็นมากเลยค่ะ สบายสบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะคะ เย็นมากเลยค่ะ สบายสบายค่ะ สวัสดีค่ะ มาเดินออกกำลังกายยามเช้านะคะทุกคน ก็จะมีคนมาออกกำลังกายนะคะ เช้าๆนะคะ ลมเย็น สวัสดีค่ะ มาเดินออกกำลังกายยามเช้านะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะคะ เย็นมากเลยค่ะ สบายสบายค่ะ กับบรรยากาศนะคะ บรรยากาศบริเวณหมู่บ้านนะคะทุกคน กับอากาศที่สดชื่นนะคะ ลมโชยมาเย็นเย็นค่ะทุกคน เย็นมากเลยค่ะ สบายสบายค่ะ สวัสดีค่ะ มาเดินออกกำลังกายยามเช้านะคะทุกคน เย็นเย็นค่ะทุกคน กับอากาศที่สดชื่นนะคะ ลมโชยมาเย็นเย็นค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มาเดินออกกำลังกายยามเช้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ มาเดินออกกำลังกายยามเช้านะคะทุกคน สวยงามมากนะคะทุกคน เมื่อเรามีความสุขนะคะ ชื่นใจนะคะ เบิกบานใจนะคะทุกคน ก็จะมีคนมาออกกำลังกายนะคะ เช้าๆนะคะ อันนี้เขาเรียกดอกเข็มใช่ไหมคะ ดอกเข็มชมพูหรือเปล่าคะ ก็จะมีคนมาออกกำลังกายนะคะ เช้าๆนะคะ สวัสดีค่ะ มาเดินออกกำลังกายยามเช้านะคะทุกคน กับอากาศที่สดชื่นนะคะ ลมโชยมาเย็นเย็นค่ะทุกคน สวยงามมากนะคะทุกคน กับบรรยากาศนะคะ บรรยากาศบริเวณหมู่บ้านนะคะทุกคน กับอากาศที่สดชื่นนะคะ ลมโชยมาเย็นเย็นค่ะทุกคน กับบรรยากาศดีๆนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะคะ ลมเย็น สวยงามมากนะคะทุกคน ลมเย็น เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะคะ กับบรรยากาศดีๆนะคะทุกคน เย็นมากเลยค่ะ สบายสบายค่ะ ลมเย็น อยู่กับดอกไม้สวยๆแล้วทำให้เรามีความสุขนะคะทุกคน กับดอกไม้สวยๆนะคะทุกคน ดอกไม้สวยๆช่อโตๆนะคะ กับดอกไม้สวยๆนะคะทุกคน ดอกไม้สวยๆช่อโตๆนะคะ กับบรรยากาศดีๆนะคะทุกคน ลมเย็น อยู่กับดอกไม้สวยๆแล้วทำให้เรามีความสุขนะคะทุกคน ทำให้เรามีความสุขนะคะชื่นใจนะคะเบิกบานใจนะคะทุกคน